ถึงว่า Five Guys
ไหน อ๋อ นี่ไง คุณอำนาจพูดหลายครั้งพูดแล้วพูดอีกว่าอยากกิน Five Guys Five Guys เขาไม่เคยกิน เมื่อไหร่จะพาเขามาลองกิน ไม่ใช่ว่าเขาพากบมาลองกินนะ กบเมื่อไหร่กบจะพาเขามาลองกิน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ทุกคนว่าเป็นยังไงนะ ทุกคนจะ หาที่จอดรถ มันก็เหมือนแมคโดนัลล์ทั่วไปเบอร์เกอร์ทั่วไปแหละกบว่า เพียงแต่ว่า มันเป็นที่ที่เราไม่เคยมากินอะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของกบนะ นี่ร้าน Five Guys ไปกัน แฟนต้า แฟนต้าคือน้ำส้มใช่ไหม
เปอร์เซ็นต์
โอ้ โอ้โห 30เหรียญ สั่งมิลเชค
เอาครีมใส่ไหม
เย่ เพิ่มครีม เอามิลเชคก็ต้องมีครีมไหม น่าไปสั่ง ก็คือถ้าเขาเพิ่มครีม 20 เซน แต่ว่านางไม่ได้สั่งในนี้ แต่นางเพิ่มในนี้เขาให้ฟรี
ชีสเบอร์เกอร์ 11 เหรียญ
ชีสเบอร์เกอร์ ชีสเบอร์เกอร์ของกบ 11 เหรียญ แล้วก็อะไรอีก
แล้วก็ ชีส dog
ชีส dog
ขายฮอทดอกแบบนี้แหละ
กบไม่เคยกินกบอยากให้คุณอำนาจสั่งมาให้กบกิน เท่าไหร่
7 เหรียญ 8 เหรียญ
7 เหรียญ 8 เหรียญ
ก็มิลเชค
มิลเชคแก้วนี้เท่าไหร่
6 เหรียญ
6 เหรียญ แต่ถ้าเราเพิ่มตัวนั้นก็6 เหรียญ 20 เซนต์ใช่ไหม แต่ว่าเราไม่ได้นี่ โอเคแล้วยังไงต่อ
แค่นี้ก็48 เหรียญนี่แหละ tax ก็2 เหรียญ 30 เหรียญ
อากาศร้อนๆดื่มมิลค์เชคทุกคนมีครีม มิลค์เชค ดูดไม่ขึ้น อร่อยอ่ะ มาข้างหลังหนูอร่อยดี บังกล้องอ่ะชิม
อะไร
มิลค์เชค
ถ่ายเป็นดีมั้ย
ไม่
ไม่ไม่
ไม่ หนูถ่ายไง
เหรอ ไม่ใช่ธรรมดา
ออกมาดิ โอ้โหเนี่ยอร่อยอ่ะมิลค์เชคอันเนี้ย อ่ะชิมให้เพื่อนๆดู
พอแล้วพอแล้วไม่เอา
อร่อยอ่ะ
ผมทำอร่อย
ไม่เชื่อหรอก
ง่าย easy
ผมก็บอกคุณอำนาจว่าเนี่ย มีน้ำ2แก้วมีเบอร์เกอร์แล้วก็มีอันนี้30เหรียญกบคิดว่ากิน In-N-Out Burger ถูกกว่า ได้เซตละ7เหรียญนะเอาแกะ มันจะอร่อยสักแค่ไหนอยากรู้
โอ้ อร่อยแน่นอนโอ้โหนี่สองเนื้อสองเนื้อโอ้ 11 เหรียญนะนี่
อ๋อมี เนื้อ2ชั้น
นี่
อันนี้11เหรียญเบอร์เกอร์11เหรียญ
โอ้โหนี่
ขนมปังฮอทดอกอู้มีชีสด้วย
โอ้
เออนี่น่าสนใจอันนี้เท่าไหร่นะ
เหรียญ7เหรียญใช่ไหม 6เหรียญกว่า
ให้เธอ6เหรียญอะ6เหรียญ 23
ว่า ไม่7เหรียญไป8เหรียญ
อ๋ออันนี้มิลค์เชค6เหรียญ โซดาเท่าไหร่
2เหรียญ
2เหรียญอันนี้11เหรียญ อันนี้เท่าไหร่นะ
8เหรียญ
8เหรียญอ่ะกินลองกินดิ
เอากินไปเจอก้างกันเอง
อ๋อเขาผ่า จริงๆฮอทดอกมันมีอันเดียวทุกคนแต่ว่าเขาผ่าเห็นไหม
อืม
ผ่าครึ่งอ่ะกินดิ ไปชิมอันนี้ทุกคน ไม่เคยกินฮอทดอกแพงขนาดนี้ฮอทดอกขนมปังแล้วก็ชีสทำเองก็ได้นะ
เค็ม
เค็ม มากินอันนี้ คุณอำนาจบอกว่าไม่เคยมากินอยากลองบ่นอยู่นั่นแหละอยากลอง ถ้าไม่พาเขามากินนะทุกคน เขาจะพูดอยู่นั่นแหละ เหมือนเด็กน้อยน่ะทุกคนเคยเห็นเด็กน้อยไหมเด็กน้อยอยากกินขนมอ่ะเวลาอยากกินขนมแล้วไม่ได้กินอ่ะ
ทำมากินก็เลย
นางก็ ลองพาลองทำมากินหน่อยทำมาลองหน่อย ประมาณว่า ถ้าเขามากินคนเดียวเขาไม่มาอยู่แล้วถูกไหมแล้วมาพามาลองหน่อย
เพราะมันไม่มีเนื้อ ครับ เลยป่า เลยป่า
เนื้อสองชั้น เนื้อสองชิ้น11 เหรียญก็โอเคอยู่
ชีสเบอร์เกอร์และแฮมเบอร์เกอร์ธรรมดามันคือตัวมั้งใครว่าชีสเบอร์เกอร์ธรรมดาแต่มีแฮมเบอร์เกอร์ธรรมดา
กินไม่หมดอยู่แล้วครึ่งนึงคนละครึ่งคนละหน้านะ
อะไร
คนละครึ่งนะ
โอเคโอเคไม่ก็
กินมาก
กินมากกินมาก
ให้หนูกินด้วย
ไม่เกิน
ฮอทดอกคือเขาผ่า ครึ่ง โอเคค่ะทุกคนกดไปแล้วบ๊ายบายค่ะคุณอำนาจเปิดประสบการณ์ของเราสองคนในการกินเบอร์เกอร์ Five guys ประสบการณ์ของเรา โอเคค่ะไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย mini heart ค่ะ mini heart ค่ะ ว่าจะไม่พูด
ไม่ต้องพูด เราไม่เห็นอะไร
เห็น
We don't know nothing เราไม่รู้เรื่องอะไร
เห็น ไม่
We don't see nothing we ไม่เห็น
เห็น หนูเห็นหนูจะไปโกหกทำไมว่าหนูไม่เห็น
ผมไม่เห็น
ที่รักถ้าเราเห็นเราจะไปบอกคนอื่นว่าเราไม่เห็นหรอ แปลว่าที่รักเป็นคนที่เห็นแก่ตัวนะ
โอเคจะไปบอกร้านก็ได้
ไม่ต้องบอกร้านบอกเราคุยกับเพื่อนๆเรานี่แหละทุกคนก็จะบอกให้ทุกคนดูว่า
เอา
มันมีผู้ชายอยู่สองคนแต่พูดถึงแค่ผู้ชายหนึ่งคนเขาสั่งเหมือนกับสั่งมีเบอร์เกอร์มีน้ำแล้วก็มีเฟรนช์ฟรายทุกคน แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บแก้วน้ำอ่ะทุกที่มันจะมีของมันว่านี่คือแก้วน้ำเข้าใจใช่ไหมคะ อันนี้มันเป็นแก้วน้ำมันก็จะเป็นรูปของมันมันจะเป็นสัญลักษณ์ของแก้วน้ำทุกร้านมันจะมีสัญลักษณ์ของมัน แล้วก็แก้วมิลเชคมันก็จะมีสัญลักษณ์ของมันแก้วน้ำมันก็จะมาเขียนแบบนี้เลยทุกที่ทุกร้านที่กบสังเกตนะ
โอ้ย
แล้วมี
ดราม่าอีกแล้ว
ไม่ได้ดราม่า
Five Guys นะ Five Guys จะมัน กระทุบเรานะเขามี Five Guys นะ
แล้วมีผู้บ่าวหล่อๆคนหนึ่งเขาเดินไปเอารับออเดอร์ เสร็จปุ๊บพอเดินไปรับออเดอร์หนูก็นึกว่า แกะมันจะเป็นแก้ว cup เหมือนแก้ว cup กาแฟน่ะแล้วมันก็จะเป็นแก้ว cup เฟรนช์ฟราย เขากินเฟรนช์ฟรายหมดเขาเอาแก้ว cup เฟรนช์ฟราย ไปเติมน้ำ
ผมแล้วนะผมไม่เชื่อผมไม่รู้เรื่อง
ก็เอาไปเติมน้ำทุกคนก็สะกิดคุณอำนาจที่รัก แก้วนั้นมันเป็นแก้วกาแฟหรือเปล่า คุณอำนาจบอก ไม่รู้ที่รักไม่รู้ไอ้ไม่
คิดว่าเขาเป๊ะมากกับไปเมื่อคืน
แล้วทีนี้
เขาสีแบบนี้ไม่เห็นก็สี
ไม่มันเป็นแก้วกาแฟแก้วเหมือนแก้วกาแฟแก้วกระดาษแก้วกาแฟสีขาวแต่มันเป็นแก้วเฟรนช์ฟราย
นี่ไงสีขาวคนนี้บอก
ไม่ขาวล้วนเลย นิสัยเขาเอาไปเติมน้ำทุกคนแต่หนูเห็นไงหนูก็มอง
เขาเติมน้ำไปเฉยน้ำทำไม่เป็นไรนะ
ไม่โนน้ำโซดาของเธอนี่แหละ เสียตังค์นะแต่มันไม่ใช่ refill นะเราเป็นคนตรง เราเป็นคนตรงนะเราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วเราซื่อสัตย์กับผู้อื่นนะเราอย่าไปขี้โกงคนอื่นนะการขี้โกงอ่ะมันเป็น
เราไม่ได้เห็นอะไรนะ
การขี้โกงมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ควรทำนะคะ บาทหนึ่งสลึงหนึ่งก็คือขี้โกงนะทุกคน อย่างนี้แหละกบแบบคบกับใครไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่ากบเป็นคนตรง ตรงอ่ะเพื่อนทำปุ๊บถ้าเป็นเพื่อนสนิทกันกบจะบอกว่าจะทำเพื่อนสนิทเราพูดได้แต่ถ้าเป็นคนอื่นไม่รู้จักเราอาจจะไม่พูดก็ได้โอเคมาเล่านิดหน่อยปิดคลิปบ๊ายบายปิดคลิปค่ะ ปิดคลิปค่ะ